อ่าสวัสดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เช้า อ่าตอนนี้ เลย ไปแล้ว ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูไข่กันนะครับ ว่ามันจะได้กี่ฟองนะครับ ฮ่าฮ่า เยอะอยู่นะ อันนี้เป็ดใหม่ก็เริ่มไข่แล้วนะครับ นี่ฟอง อืม ห้าหก นี่ครับฟองหก ฟองใหญ่มากเลย เจ็ด แปดเก้า อุ้ย เรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อยแตกหนึ่ง สิบสิบเอ็ดสิบสอง นี่ครับฟองไข่ สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้าอันนี้ฟองเล็กครับ อาจจะเป็นเป็ดใหม่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่านี่ฟองเล็ก ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปดเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดนี่เป็ดใหม่ครับฟองเล็กนิดเดียว ฟองเล็ก เทียบกับฟองนี้ นี่นะครับ ฟองเล็กมาก เป็ดใหม่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมง จะแปดโมงนะครับ ก็รอลุ้นว่าจะมีไข่ข้างนอกอีกนะครับ นี่ นี่ครับ เป็ดเก่า พวกขาวๆนี่อายุสามปีแล้วนะครับ ตัวใหม่นี่ก็เพิ่งจะเริ่มไข่แต่ตัวผู้เยอะมากนะครับ ตัวผู้ เป็นยี่สิบตัวเลยครับ เป็ดประมาณ แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบเก้าสิบตัวครับ เพิ่งจะไข่แค่สามสิบห้า ส่วนมากเป็นเป็ดตัวผู้เยอะนะครับ เป็ดฟักออกมา ประมาณ สี่รุ่นนะครับ ที่ฟัก ไม่ได้ฟักออกมาพร้อมกันก็เลย ไข่คนละ คนละรอบนะครับ ชุดก่อน เล่นน้ำแล้ว เผื่อใครอยากได้ เป็ดตัวผู้นะครับก็ สนใจก็ ติดต่อมาได้ครับ อันนี้โรสแดงนะครับ สนใจก็ ติดต่อได้เช่นกันครับมีหลายตัวครับ อันนี้ก็มี แม่ไฮบริดแล้วก็แม่ โรดไอแลนด์ไว้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ โรดไอแลนด์แดงอีก สามสี่ตัว เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็น ลูกไก่ แม่ไก่ฟักเองนะครับ มีสองตัวนะครับ แล้วก็เพิ่ง นี่แหละ นี่ อันนี้นะครับเป็นคนฟัก นี่ก็เพิ่งออกมาอีกสามตัวนะครับ นี่นะครับเป็นไข่ ไข่ไก่นะครับ ในนี้ก็มีไข่ปลอมด้วยนะครับนี่เป็นไข่ไก่ ของเรานะครับ นี่เป็นไข่ปลอมนะครับสองฟอง ห่วงนะห่วงนะ ห่วงไข่เนี่ย ให้เราพาไปดู ข้างหน้าอีกนะครับข้างหน้าก็มีอีก เป็น ไก่นะครับ อันนี้ก็จะส่วนมากเขาก็จะออกไปข้างนอกนะครับ นี่ครับพ่อไก่ ที่นี่ก็มี สามตัวสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนมากจะเป็นไก่ใหม่นะครับส่วนมากจะออกไปไข่ข้างนอก นี่ครับ อยากออกอะ นี่ครับ นี่ครับไก่ใหม่ ตัวนี้ก็พร้อมผสมพันธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย สวัสดีครับ